สวนผลไม้นครนายกบนเนื้อที่ สาม ไร่ ขายราคาเบาๆ เหมายกแปลง สามล้านสี่แสนบาท รูปแปลงสวยถมดินแล้วติดถนนสาธารณะยาวถึง เก้าสิบห้า เมตร พิกัดอยู่ที่ตำบลไซมูล อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้โอจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงนี้กัน แปลงนี้นะคะเป็นสวนผลไม้นะคะ ซึ่งมีผลไม้เยอะมากๆที่ปลูกไว้บนเนื้อที่ทั้งหมดตรงนี้นะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ พิกัดอยู่ที่ตำบลไซมูล อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกอีกแล้วนะคะ แปลงนี้ที่โอจะพาทุกท่านชมวันนี้เป็นที่ดินที่ถือว่าเป็นรูปแปลงที่สวยมากๆ ติดถนนตรงนี้นะ จริงๆแล้วถนนอันนี้เป็นถนนสาธารณประโยชน์ที่กว้าง แปด เมตร แล้วก็ติดยาวไปเป็นร้อยเมตรเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่เพียงแค่ สามไร่เอง แปลงไม่ใหญ่มาก แต่ว่าเต็มไปด้วยผลไม้นานาชนิดที่ปลูกอยู่บนที่ดินแปลงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ มะม่วงนะคะ เยอะมาก เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพาชมเลยเนาะ เยอะจริงๆเลย แล้วก็รูปแปลงสวย ติดถนนด้านหน้ายาวมากๆเลย ใครที่ซื้อตรงนี้นะ สบายใจได้เลย มีสิ่งปลูกสร้างบ้างแล้ว เล็กน้อยไม่เยอะนะ แล้วก็มีบ่อน้ำด้านหลังด้วยพร้อมกับผลไม้ที่ปลูกอยู่ตรงนี้มากมายนะคะ เจ้าของเนี่ยขายนะคะ ในราคาเหมายกแปลงไปเลยนะคะ สามล้านสี่แสนบาท ราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนภาษีให้ทุกอย่างด้วย เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมด้านในของที่ดินแปลงนี้ว่าเป็นอะไรยังไงมีอะไรบ้างนะ แต่ที่แน่ๆเลยแปลงนี้ทำเลดีมากๆนะคะ จากตรงนี้นะเราจะขึ้นไปถนน รังสิตนครนายกนะคะ ขาเข้ากรุงเทพเนี่ยห่างกันประมาณ เจ็ดร้อย เมตร ก็ถือว่าเข้ามาไม่ลึกมากและเราไม่ต้องเดินทางไกลด้วย ถ้ามาจากกรุงเทพเนี่ยอยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ กิโลเอง ก็ถือว่าใกล้มากๆ แล้วก็ได้อยู่ใน เขตนครนายกด้วย ใครที่สนใจก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้เลย เจ้าของที่ดินแปลงนี้นะคะ ได้มีการเดินไฟเข้าที่ไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดินน้ำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนถนนตรงนี้นะคะ อบต.เนี่ยได้มีการเข้าแผนการที่จะทำถนนลาดยางแล้วนะคะ แต่ว่าณตอนนี้ก็คือจะเป็นถนนแบบลูกรังประมาณนี้ก่อนเนาะ ใครที่สนใจเนี่ยลองมาดูจับจองไว้นะคะ ส่วนเรื่องราคาถ้าถูกใจชอบใจพอใจนะคะ ก็มาคุยกับเจ้าของได้ ตอนนี้นะคะโอจะพาทุกท่านเนี่ยเข้าไปชมด้านในของที่ดินแปลงนี้นะ แปลงนี้จริงๆแล้วเจ้าของเนี่ยได้มีการล้อมรั้วลวดหนามไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตลอดด้านหน้าทั้งหมดเนี่ยเป็นรั้วลวดหนามนะคะ ด้านข้างก็รั้วลวดหนามเช่นกัน แล้วก็ส่วนด้านท้ายเนี่ยปีอ่าเป็นแนวบ่อนะคะ บ่อน้ำซึ่งก็ไม่ต้องล้อมรั้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้สมบูรณ์แบบทุกๆอย่างเลยนะ ใครที่ซื้อเนี่ยเราคิดว่าเราซื้อนะคะอ่า ซื้อเวลาเราไม่ต้องมาปลูกต้นไม้เองนะคะ เนื่องจากว่าเจ้าของเนี่ยได้มีการปลูกไว้แล้วนะคะ แล้วก็ที่โอเดินอยู่ตรงนี้นะคะ ถนนเนี่ยความยาวติดด้านหน้าเลยนะ ประมาณ เก้าสิบห้า เมตร รูปแปลงนะ เก้าสิบห้า เมตร ติดถนน จากตรงนี้เข้าไปด้านท้ายที่นะคะ ประมาณ ห้าสิบ เมตร รวมแล้วอยู่ในเนื้อที่นะคะ สามไร่เต็มเลย เจ้าของขายในราคาย้ำอีกรอบหนึ่งนะ สามล้านกับสี่แสนบาท รวมค่าโอนภาษีให้นะคะ เดี๋ยวโอจะหมุนแพลนให้ทุกท่านชมอีกทีหนึ่งเนาะ อย่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูรั้วที่เราสามารถเข้าไปด้านในได้ เจ้าของทำรั้วไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว มีไฟฟ้าแล้วนะคะ อ่ะ นี่เห็นไหมแนวรั้วทั้งหมดเลย นี่คือติดถนนด้านหน้า ถือว่าเป็นรูปแปลงที่สวยมาก ไฟฟ้าเนี่ยดึงมาจากถนนใหญ่เลยนะ เข้ามาในแปลงเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เจ้าของได้มีการปักเสาไว้ให้อยู่ตรงนี้เลย ตอนนี้นะโอจะพาทุกท่านเข้าไปชมภายในที่ดินแปลงนี้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ อย่างต้นนี้ต้นพฤกษาเนาะ ตอนนี้อาจจะมืดนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าช่วงที่เราเข้ามาเนี่ยแดดหมดพอดีเลยนะคะอ่ะนี่นี่คือสวนนะ เวลาเราขับรถเข้าสวนเนี่ยเราจะมีศาลาภายในที่ดินแปลงนี้นะอ่ะเดี๋ยวพาชมเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างทีละต้นเลยไปไปกันดีกว่า อย่างตรงนี้นะคะ เป็นทางที่โอเดินเข้ามาเนาะ มีประตูรั้วนะคะ อ่า เลื่อนเปิดปิดนะคะ แบบนี้นะคะ ส่วนเวลาเราเข้ามาด้านขวามือก็จะเป็นสวนเหมือนกันนะคะ นี่มีศาลานะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นต้นไม้ทั้งหมดเลย ผลไม้ทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้นะ มีต้นฝรั่งนะคะนี่ ฝรั่งมีทั้งขาวมีทั้งแดงนะคะ ไส้แดงไส้ขาว มีมะม่วง มะม่วงนี้มีทุกสายพันธุ์เลยนะ เท่าที่โอเดินดูนะคะ มีส้มโอนะคะ อ่า แล้วก็อะไรอีก อ่า ลำไยนะคะ ลำไยก็มีนะ นี่เห็นไหม แล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างตรงนี้นะคะ นี่เลย ตรงนี้เลยนะคะ ส่วนฝั่งนี้เวลาเราขับรถเข้ามาจะอยู่ซ้ายมือ มีต้นลำไยด้วยนะที่นี่ นี่เลย เจ้าของนะคะได้มีการตั้งนะคะ ระบบน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีแท้งน้ำตรงนี้นะคะ อ่า เห็นไหม แล้วก็จะมีโรงเรือนนะคะ เอาไว้เวลาเรามาเราก็พักได้นะคะ ก็คือคล้ายๆเป็นที่เป็นบ้านพักแบบปลายนาเนาะ ไม่ได้ว่าสมบูรณ์แบบมากๆเท่าไหร่เนาะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นเล้าไก่นะคะ เจ้าของก็ได้มีการเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดไว้ แต่ว่าเป็ดไก่เนี่ยเจ้าของไม่ได้ให้นะ เนื่องจากว่าเจ้าของบอกว่าเลี้ยงพวกนี้มาตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะคะ สงสาร ก็เลยว่าจะเอากลับไปดูแลเองนะคะ นี่อ่ะ ตรงด้านท้ายที่นะคะ จะมีบ่อน้ำ บ่อน้ำนี้นะคะ น่าจะกว้างประมาณ สิบ เมตร จากตรงขอบที่นี้นะคะ ไปนู่นคันนาเห็นไหม ประมาณ สิบ เมตร ก็คืออยู่ในที่ของเรานะ โครงการนี้เป็นโครงการที่ อ่า เจ้าของโครงการเนี่ยขุดบ่อไว้ทุกแปลงนะคะ ติดกันแบบนี้เลย กว้างประมาณ สิบ เมตรนะคะ เจ้าของนะคะ วางระบบ อ่า เขาเรียกอะไร ท่อดูดน้ำไว้นะคะ เพื่อดูดน้ำจากตรงนี้มาใช้ประโยชน์ภายในสวน นี่ อันนี้ก็คือจะเป็นท่อดูด มีปั๊มน้ำนะคะ ก็ให้หมดเลยนะคะ นอกจากผลไม้ต่างๆที่โออ้างมาเมื่อกี้นะยังมีต้นกล้วยนะคะ กล้วยนี้มีอยู่หลากหลายสายพันธุ์เช่นกันนะ มีทั้งกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าแล้วก็กล้วยไข่ แล้วก็รวมถึงตรงนี้นะคะ มีต้นมะพร้าวด้วย มะพร้าวน้ำหอมต้นใหญ่ๆแบบนี้ก็มีอยู่หลายต้นนะ อันนี้จะเรียกว่าเป็นด้านท้ายที่นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำยาวเลยยาวตลอดแนวเลย ที่ของเรายาวประมาณ เก้าสิบห้า เมตร บ่อน้ำก็ยาว เก้าสิบห้า เมตรนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่มาซื้อแล้วไม่ชอบบ่อนะคะ ก็ปิดได้ แต่ว่าอาจจะต้องถมดินเพิ่ม บ่อก็ไม่ได้ลึกมากนะคะ นี่เลย อ่า เห็นไหม ยาวไปเลยนะคะ หลังจากพาไปชมบ่อเสร็จเรียบร้อยนะ เดี๋ยวพาเข้าสวนนิดหนึ่งนะคะ นี่เลย ตรงนี้จะเป็นต้นกล้วยนะคะ เยอะมาก เจ้าของปลูกต้นไม้ไว้ทั้งหมดนะคะ เป็นระเบียบมากๆเลยนะ ทั้งหมดนี้ นี่ กล้วยไข่นะคะ ตอนนี้ออกลูกแล้วเต็มเลยนะคะ จริงๆแล้วนะ ถ้าเรามองแบบนี้ทุกอย่างเนี่ยคือเป็นต้นไม้หมดเลย เราไม่รู้อะไรเป็นอะไร ตรงนี้นะคะก็คือเป็นต้นไม้ที่แบบว่า ถ้าเรามองไปแล้วคือมันเป็นต้นไม้ทั้งหมดเนี่ยแหละ เอาเป็นว่าใครที่สนใจจริงๆลองมาดูนะคะ ที่ดินแปลงนี้เราไม่ต้องถมไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ อย่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นต้นมะม่วง ซึ่งลูกเยอะมากนะคะ แต่ละต้นเนี่ย คือใครที่มาซื้อที่ตรงนี้นะ พร้อมกับรับผลผลิตทั้งหมดเลยนะคะ มีทั้งต้นลำยงลำไยนะคะ เยอะไปหมดเลย น้อยหน่าก็มีนะคะทุกคน น้อยหน่าก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะ นี่ กระท้อนก็มานะคะ นี่ นี่คือกระท้อนมะยงชิดมีอยู่หลายต้น นี่ นี่คือมะยงชิดนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะ เจ้าของเนี่ยทำรั้วไว้ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างสามด้านนะคะ เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวพาไปชมอีกฝั่งนึงมีต้นขนุนนะคะ ขนุนอีกหลายต้นเลยนะคะ นอกจากผลไม้ที่โอบอกแล้วนะ ยังมีสวนครัวนะคะ ผักสวนครัว ขิงข่าตะไคร้นะคะ มีหมดเลย มะม่วงนี้มีทุกสายพันธุ์ ดูสิเยอะมากแต่ละต้นนะคะ มีทั้งอกล่องนะคะ มีทั้งมะม่วงเบา อุ้ยเยอะมาก เยอะจริงๆ เรียกชื่อไม่ถูกเลยอะเดี๋ยวพาไปชมอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะคะ ที่นี่มีจานดาวเทียมด้วยนะ จานดาวเทียมทรูนะคะ อันนี้คือสิ่งปลูกสร้างเนาะที่โอพาชมไปแล้วเมื่อสักครู่ แต่โอจะข้ามกลับไปฝั่งนู้น มีต้นมังคุดด้วยนะจ๊ะนี่ มังคุดหนึ่งต้น จานดาวเทียมพร้อมใช้งานนะคะ นี่ก็จะเป็นกล่องควบคุมไฟฟ้าภายในสวนแห่งนี้นะคะ นี่ ได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงห่านร้องนะคะ แต่เจ้าของไม่ได้ให้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นต้นลำไย หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่าใบอะเหมือน ใบเหมือนนะคะ ที่นี่มีส้มโอหลายต้นนะคะ ส่วนนี้นะ เอาจริงๆอะคือเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะ ดูแบบว่าสมบูรณ์มากๆเลยนะ นี่ไก่เนี่ยเต็มไปหมดเลย แต่ว่าสัตว์เลี้ยงทั้งหมดนี้เจ้าของไม่ให้นะคะ เจ้าของบอกว่าสงสารนะคะ เลี้ยงมันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะคะ ก็เลยจะเอาไปเลี้ยงต่อนะคะ นี่เจ้าสองตัวนี้นะคะ คือเจ้าพ่อใครเข้ามานะคะ จะไล่จิกหมดเลยนี่ อ้าว นี่ ตอนนี้เดินหนีแล้วนะคะ ที่นี่นะคะ เจ้าของก็จะใช้สายยางนะคะรดน้ำต้นไม้นะคะ ไม่ได้วางเป็นระบบน้ำไว้นะคะ ข้อดีของการไม่วางระบบน้ำนะคะ ก็ทำให้เวลาเราตัดหญ้าเนี่ย ไม่ต้องมาซ่อมแซม ท่อน้ำที่เราเดินไว้ในสวน นี่เลยค่ะ ขนุน ต้นเล็กๆนะคะ แต่ว่าออกออกลูกเยอะมาก มะม่วงแอปเปิลก็มีนะที่นี่ นี่ อ่ะ เอาเป็นว่าการพาชมที่ก็น่าจะประมาณนี้ไปก่อน ใครที่สนใจลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้นะคะ นี่เลย มะยงชิดมีหลายต้น รายละเอียดต่างๆ ข้อมูลที่โอไม่ได้เอ่ยในคลิปนะคะ โอจะทำเป็นข้อมูลต่างๆที่สามารถอ่านได้ใต้คลิปนี้ให้ทุกท่านได้อ่านเนาะ นอกจากชมแล้วอ่านไปด้วยนะคะ ใครที่ขี้เกียจชมก็เข้าไปอ่าน ข้อมูลรายละเอียดได้เลยนะคะ การพาชมก็น่าจะประมาณนี้เลยค่ะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามนี้เลยนะคะ ท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยราคาถูกและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกลาไปก่อนค่ะ